ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แพท ริเซีย โน๊ตควงคู่เข้าฟิตเนสออกกำลังกายมุ้งมิ้งสุดๆเรียกว่าเป็นคู่ที่กว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคในความรักมาได้ก็ต้องพบเจอกับข่าวเมาท์มอยหนาหูมาตลอดสำหรับสาวแพท ริเซีย ธัญชนกและหวานใจหนุ่มโน้ตวิเศษที่ตั้งแต่ทั้งคู่เปิดตัวว่าคบกันทำให้หลายคนต่างจับตามองในความสัมพันธ์ของคู่นี้กันเพียบและถึงแม้ว่าสาวแพท ริเซียนั้นไม่ค่อยลงภาพคู่แบบสวีทหวานออกมาให้ได้เห็นแต่บอกเลยว่าความรักของคู่นี้ก็ยังหวานไม่เปลี่ยนจ้า ซึ่งหลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสทำให้เหล่าดาราหลายคนต้องเก็บตัวอยู่ในบ้านเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสเชื้อรวมถึงสาวแพท ริเซียก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ขอเก็บตัวอยู่บ้านเงียบๆอยู่กับครอบครัวพร้อมทั้งเผยภาพช่วงเก็บตัวให้เหล่าแฟนคลับได้หายคิดถึงกันด้วย ล่าสุดก็มีโมเมนต์ฟินๆให้เราได้เห็นกันแล้วค่ะเมื่อหนุ่มโน้ตและสาวแพท ริเซียนั้นได้ออกกำลังกายเข้าฟิตเนสด้วยกันโดยสาวแพท ริเซียได้โพสต์ภาพใน IG Story เกิดเป็นภาพสุดมุ้งมิ้งเกิดขึ้นแหมภาพคู่ของคู่นี้เนี่ยหาดูได้ยากจริงๆนะจ๊ะ แต่พอมาเป็นช่วงเก็บตัวด้วยทำให้ทั้งคู่เลยไม่ค่อยได้เจอกันพอมาเจอกันคราวนี้สาวแพท ริเซียก็ขอลงภาพคู่อัปเดตความหวานกันหน่อยถึงแม้ว่าครั้งนี้จะเป็นเพียงภาพที่ลงผ่านทาง IG Story แต่ก็แฝงความหวานไม่น้อยเหมือนกัน แบบนี้เมื่อไหร่สาวแพท ริเซียและหนุ่มโอ๊ตจะยอมปล่อยภาพให้เหล่าแฟนคลับได้เห็นกันแบบเต็มๆตาสักทีเหมือนคู่อื่นๆเขาบ้างเหล่าแฟนๆก็อย่าเพิ่งถอดใจกันไปก่อนรอชมภาพเต็มๆตาของสาวแพท ริเซียกันต่อไปจ้า